สวัสดีครับ ผมเตอร์ GrowStuff นะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทดสอบไฟ 300 วัตต์ 2 รุ่นด้วยกัน ซึ่งจริงๆ แล้วก็คือทางซ้ายมือผมเนี่ยมันคือไฟ 320 วัตต์ ในท้องตลาดที่เป็นโมเดลที่แบบว่าคุ้นหน้าคุ้นตากันทุกคนเห็นกันบ่อย ซึ่ง 320 วัตต์ตัวนี้เนี่ยราคาในท้องตลาดน่าจะอยู่ที่ประมาณ 8,500 แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นไฟ 300 วัตต์จาก bearled ของเราเอง ซึ่ง bearled เนี่ยราคาอยู่ที่ 12,900 บาท เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบให้ดูว่า 2 ตัวเนี่ยมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันยังไงบ้าง แล้วก็ดูพวกสเปกตรัมแสง ดูพวกความร้อนของไฟ ดูการออกแบบอะไรต่างๆเนี่ย เดี๋ยวเราเริ่มดูกันเลยดีกว่ามา อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือสเปกโทรมิเตอร์ตัวนี้ ตัวเนี้ยจะใช้วัด PPFD แล้วก็วัดสเปกตรัมแสงของไฟนะครับ แล้วก็ตัวนี้ปืนยิงความร้อนวัดความร้อนทั่วไป เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวแรกกันก่อนนะครับ ก็คือในส่วนของ bearled Storm 900P 300 วัตต์ตัวนี้ 300 วัตต์ตัวนี้ body เนี่ยก็จะมาแบบว่าเป็นแผ่น 1 ชิ้นแบบนี้ แล้วก็ dimmer เนี่ยก็จะเป็นแบบคลิก ถูกไหมซึ่งแบบคลิกเนี่ยข้อดีของมันก็คือเวลาเรามีไฟ 20 ตัว แล้วเราต้องปรับ 40% ทุกตัว แล้วเป็น dimmer ที่ไม่มีคลิก เราจะไม่รู้เลยว่าไฟเราเนี่ย 40% เท่ากันทุกตัว ตรงนี้ก็จะเป็นข้อดีของการมีแบบเป็นแบบมีคลิก แล้วก็ต่อ controller ได้ 2 ช่องตรงนี้ driver ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ built-in ติดมาเลย จะไม่มีแขวนหรือด้านบนก็จะค่อนข้างเรียบไปด้วยกัน ส่วนด้านล่างก็จะมีเดี๋ยวเราลองหรี่ไฟก่อน ชิป LED ก็จะมีการเคลือบ coating กันน้ำมาเรียบร้อย ถ้าเกิดว่าเอามือสัมผัสเนี่ยก็จะรู้สึกนุ่มๆ ไฟก็จะไม่ช็อตมือด้วยเรามีการป้องกันอย่างดี ชิปไฟตัวนี้เนี่ยจะเป็นชิปจากโรงงานที่ไต้หวัน ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของเรา ให้แสงทัดเทียมกับตัว310 HEVO แล้วก็ชิปแดงถ้าเกิดกล้องซูมมาใกล้ๆ ชิปแดงตัวเนี่ยจะเป็นชิปแดงแบบเม็ดใหญ่เลย ก็คือให้แสงสีแดงที่แรงมาก ต่อไปเรามาดูตัว 320 วัตต์ 320 วัตต์ เริ่มจาก body ตัวนี้ก็จะเป็นแบบพับได้ แต่ว่าเมื่อเราติดตั้ง driver ลงไปแล้วเนี่ย มันจะไม่สามารถพับได้เพราะว่าจะต้องติดไปเลย ตรงนี้ก็จะเป็นวัสดุไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร แต่ว่าคล้ายๆแบบอลูมิเนียมบางๆ ก็จะมีแกนพับตรงนี้เนาะ driver อยู่ด้านบน driver นี้ก็ร้อนจี๋เลย ตัว dimmer เป็นแบบคลิกเดียวก็คือคลิกเปิดปิดต่อไปก็คือเป็นแบบลื่นๆนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีสายห้อยออกมาจาก driver หนึ่งสายตรงนี้ driver เนี่ยก็จะเป็นแบบไม่ได้ built-in มาทุกคนแบบห้อยด้านบนเวลาจับแล้วก็จะร้อนๆแล้วก็ตัวไฟเดี๋ยวเราลองหรี่ก่อน ตัว LED ไม่มีการ coating มานะทุกคน ส่วนตัวชิปเนี่ยจะเป็นแบบว่าถ้ากล้องมาซูมใกล้ๆกล้องมาซูมใกล้ๆดู ตัวชิปเนี่ยก็จะเป็นLM ไม่แน่ใจว่าจะเป็นพวกซีรีส์285 ก็คือเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าทุกคน ซึ่งเป็นชิปแบบรุ่นเก่า แล้วก็ชิปแดงเนี่ยจะเป็นแบบไม่มีเลนส์ก็คือเป็นชิปแบบเรียกว่า low cost ที่สุดในท้องตลาดตอนนี้ ส่วนเรื่องปริมาณชิปเนี่ยทั้ง 2 อันเนี่ยตัวเนี่ยทีมงานก็นับกันมาแล้วว่า LED มีทั้งหมด 972 เม็ดส่วน bearled Storm ของเราเนี่ย LED มีทั้งหมด 1,104 เม็ดซึ่งตัวเนี้ยก็ใส่มาแน่นกว่า แล้วก็เป็น LED ที่มีคุณภาพมากกว่า โอเคทุกคน แล้วก็ไปดูในส่วนของอุณหภูมิกันต่อ เพราะว่าอุณหภูมิเนี่ยสำคัญยังไง เพราะว่าเราลองนึกภาพดูเราปลูกกัญชา กัญชาชอบความเย็น กัญชาชอบแสงเยอะๆ แล้วถ้าเกิดไฟเราอุณหภูมิเยอะ เราก็ต้องเปิดแอร์ให้เยอะขึ้นกว่าเดิม มันก็แอร์ก็ทำงานหนัก นั่นหมายความว่าไฟยิ่งอุณหภูมิน้อย ยิ่งดีมากกว่า เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ตัว 320 วัตต์ก่อน อันนี้ผมเช็คทีว่าเปิดสุดนะทุกคน แล้วก็เปิดมาสักพักแล้ว เริ่มจากตัว driver ก่อนนะ ผมยิงมาตรงกลาง โอเค driver อยู่ที่ 49 องศา แล้วก็ driver ของตัว bearled 300 วัตต์ อยู่ที่ประมาณ34 องศา ไปดูที่ตัว LED bar กันต่อ LED bar ผมจะวัดประมาณนี้ อยู่ที่ประมาณ 70 องศา โอ้โห ร้อนพอสมควร แล้วก็ตัว LED bar ของ bearled นะทุกคน ยิงยังไงก็ไม่เกิน 54 โอ้โห ต่างกันเกือบ20 องศา 20 องศาทุกคน แอร์จากอุณหภูมิ 20 องศา กับแอร์อุณหภูมิ 40 องศา ซึ่งมันต่างกันเยอะมากๆ ซึ่งตรงส่วนเนี่ย ถ้าเราปลูกตัวเดียวอาจจะไม่เห็นผล แต่ลองปลูกไฟสัก 8 ตัวอย่างเงี้ย โอ้โห ต่างกันพอสมควร ถ้าเกิดว่าผมเอามืออย่างเงี้ยทดสอบอย่างเงี้ย แค่รู้สึกอุ่นๆนะ แต่ถ้าเกิดมาตัว 320 วัตต์ตัวนี้ รู้สึกมันอยู่บนแดดอะแดดแบบเหมือนเดินไปเซเว่นอะ มาดูกันต่อที่ตัวเครื่องวัดสเปกตรัมนะทุกคน เครื่องวัดสเปกตรัมตัวเนี้ยมันบอกอะไรเราบ้าง มันจะบอกค่า PPFD หรือว่าค่าแสงปริมาณแสงที่ต้นไม้ต้องการ PPFD เป็นยังไงไปดูในบทความหรือว่าวิดีโอก่อนหน้าได้ แล้วก็จะบอกค่า PPFD ที่ละเอียดลงไปอีกว่ามีสี PPFD ของสีแดงเท่าไหร่ ของสีน้ำเงินเท่าไหร่ แล้วก็สเปกตรัมแสงเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะดูกันละเอียดเลย ก่อนอื่นเราจะวัดตัว 320 วัตต์ก่อน ผมจะปิดไฟตัวนี้ แล้วก็เริ่มวัดที่ตัวนี้ PPFD 263 PPFD สีแดงอยู่ที่ 114 260 กับ 114 ทุกคน เดี๋ยวผมจะขึ้นบนหน้าจอว่าห่างกันเท่าไหร่ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองเปรียบเทียบกับฝั่งของ bearled กันบ้าง เดี๋ยวปิดตัวนี้ แล้วก็เปิด bearled โอเค ในส่วนของ bearled PPFD อยู่ที่ 319 แล้วทุกคน โอ้โห เยอะกว่าพอสมควร 300 วัตต์กับ 320 วัตต์นะ แล้วก็PPFD สีแดงอยู่ที่ 125 ก็ยังเยอะกว่าอยู่ดี ในส่วนของสีแดง หลายคนอาจจะสงสัยแล้วก็บอกว่า เฮ้ย ไฟ bearled เนี่ย สีน้ำเงินมันเยอะกว่าหรือเปล่า เห็นไหมในดูในกราฟได้ สีน้ำเงินมันจะดูเยอะกว่า ใช่ครับ สีน้ำเงินมันเยอะกว่า เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย สีแดงใน bearled เนี่ยมันเยอะเพียงพออยู่แล้ว มันเยอะมากกว่า standard ไฟปลูกที่ดูเหมือนสีแดงเยอะอยู่แล้ว แต่ว่าสีน้ำเงินเนี่ยมันเป็นส่วนของชิปเราเนี่ยมันทำได้เยอะกว่า มันก็เลยสูงกว่าสีแดงมากๆ ในส่วนของน้ำเงินที่เกินมาเนี่ย ข้อดีของมันก็คือมันจะช่วยทำให้ เร่งพวกเทอร์ปีนน้ำมันในดอก แล้วก็ทำให้ใบเนี่ยเขียวอยู่ในช่วงทำดอกอยู่เสมอ แล้วสีแดงเนี่ยก็เพียงพออยู่แล้ว แล้วก็เรียกว่าสูงกว่า standard อยู่แล้ว ตรงเนี้ยก็คือหมดห่วงกันเลยว่าเฮ้ยจะบอกว่าไฟสีน้ำเงินสเปกตรัมน้ำเงินมันเยอะกว่านะ จริงๆเราต้องดูให้ละเอียดไปมากกว่านั้นว่าสเปกตรัมสีแดงจริงๆแล้วเนี่ย PPFD ของสีแดงมันเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวขึ้นบนจอจะเห็นว่าตัวเลขเนี่ยมันน่าจะต่างกันแบบเห็นได้ชัดเลยว่าอุณหภูมิกับ PPFD ต่างกันประมาณไหน อย่างที่ผมบอกว่าจริงๆแล้ว LED เนี่ยมันมีต้นทุนที่สูงมากในการทำผู้ผลิตหลายๆเจ้าเขาก็พยายามที่จะลดต้นทุน ก็อยู่ที่ว่าเราอ่ะอยากจะใช้ไฟแบบไหน อยากจะใช้แบบว่าใช้แล้วสบายใจหรือว่าอยากจะแบบว่าเฮ้ยเอาให้มันแบบประหยัดก่อนเริ่มปลูกก่อนแล้วค่อยอัปเกรดอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอ่ะถนัดแบบไหนก็ไปแบบนั้น อย่าลืมว่าปลูกให้สนุกก็พอทุกคน อย่างนี้ยังไงวันนี้ก็ประมาณนี้ก็ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็ติดตามใครที่มีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยเผื่อครั้งหน้าจะได้เอามาทำเป็นหัวข้อแล้วก็จะได้อธิบายทุกคนเข้าใจกันสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้สวัสดีครับ